สวัสดีค่ะ วันนี้ MPV มาแนะนำรถ FORKLIFT นะคะ คันนี้จะเป็น TOYOTA รุ่น 6FD30 นะคะ เป็นยก 3 ตัน เดี๋ยวเราไปชมสาธิตกันเลยค่ะ เสาสูงอยู่ที่ 3 เมตรนะคะ เป็นแผงงาสไลด์นะคะ มี Full free แล้วก็เป็นระบบเกียร์ออโต้นะคะคันนี้ เป็นเครื่องดีเซลค่ะ นี่จะเป็นแผงงาสไลด์นะคะ ตัวยางนะคะ จะเป็นยางตัน4 ล้อนะคะ สนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติมที่เบอร์โทร 0818302909 นะคะ ติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ